ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็เจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูปิ่นทอง วันนี้นะคะ น้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Frequency ซึ่งเป็นการบอกความถี่เกี่ยวกับการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ Frequency จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามตอนต่อไปเลยนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ Frequency ก็คือคำที่ใช้บอกความถี่นั่นเองนะคะเด็กๆ Frequency จะเป็นคำที่ใช้บอกความถี่เพื่อให้เราทราบว่ามันมีความถี่ประมาณไหน สำหรับวันนี้น้องๆจะได้เรียนนะคะ ประมาณด้วยกันทั้งหมด 6 คำด้วยกันนะคะที่เป็นคำบอกเกี่ยวกับความถี่หรือเรียกว่า frequency เดี๋ยวลองไปดูทีละคำเลยนะคะเด็กๆคำแรกค่ะ always always แปลว่าสม่ำเสมอ สม่ำเสมอแปลว่าไม่ขาดเลย สมมติว่าถ้ามี 10 คะแนน นั่นหมายความว่าได้ 10 คะแนนเต็มเลย ไม่มีลดสักคะแนนเลยนะคะ นี่ก็คือคำว่า always ต่อไปคำต่อมาค่ะ usually usually แปลว่าบ่อยๆ บ่อยๆ หมายความว่าค่อนข้างจะเยอะ แต่ไม่ได้เต็มเหมือนกับ always นะคะ อาจจะประมาณ 9 หรือว่า 8 ครั้งถึง 9 ครั้ง จากจำนวน 10 ครั้ง เป็นต้นนะคะ คำต่อไปค่ะ often often แปลว่าบ่อย ระหว่างบ่อยๆ กับบ่อย น้องๆคิดว่าอันไหนจะมีความถี่มากกว่ากันคะลูก ใช่แล้วค่ะ บ่อยๆ คำว่า often แปลว่าบ่อย บ่อยในที่นี้ก็หมายถึงประมาณ 6-7 ครั้ง หรือว่า 60-70% นั่นเองนะคะ คำต่อไปค่ะลูก sometimes sometimes แปลว่าบางครั้ง บ้าง นั่นหมายความว่าประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ 50% หรือ 5 ครั้งจาก 10 ครั้งนั่นเองนะคะ คำต่อไปค่ะ seldom seldom แปลว่าบ้าง บ้างหมายความว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทำ แต่นานๆจะทำ ก็ประมาณสัก 3 ใน 10 หรือ 30% นั่นเองนะคะ คำสุดท้ายค่ะ คำว่า never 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 แปลว่าไม่เคย ไม่เคยแปลว่า 0 จากจำนวน 10 0% จาก 100% ไม่เคยก็คือเราไม่ได้ทำเลย ไม่รู้จัก ไม่ได้ทำนะคะ นี่ก็เป็นคำ frequency ที่ใช้บอกความถี่นะคะ ซึ่งน้องจะได้เรียนอยู่ประมาณ 6 คำ ก็ขอให้น้องๆจดจำด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคค่ะ ตัวอย่างประโยคที่ใช้ frequency การบอกความถี่บ้างนะคะ ประโยคแรกเขาบอกว่าอะไรเอ่ย I always go to school. Always แปลว่า สม่ำเสมอ ดังนั้นเวลาเราแปลเราก็จะแปลว่า ฉันไปโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ต่อไปค่ะ You usually play football. Usually แปลว่า บ่อยๆ เธอเล่นฟุตบอลบ่อยๆ นะคะคำต่อไปค่ะลูกคำต่อไป We often go to the zoo. Often แปลว่าบ่อย We แปลว่าพวกเรา พวกเราไปสวนสัตว์บ่อย ต่อไปนะคะ They sometimes go to Laos. Laos เป็นชื่อประเทศ ก็คือประเทศลาวนั่นเองนะคะ พวกเราไปประเทศลาวบ้างเป็นบางครั้ง ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ I never play golf. Never แปลว่าไม่เคย จากคลิปก่อนหน้านั้นก็คือแปลว่าศูนย์ I แปลว่าฉัน never ไม่เคย play golf. Golf เป็นกีฬาชนิดหนึ่งดังนั้นก็แปลว่า ฉันไม่เคยเล่นกอล์ฟเลย เห็นไหมคะ นี่ก็คือคำ frequency ที่น้องๆได้เรียนนะคะค่ะทีนี้เรามาฝึกพูดบ้างนะคะ มาจากในหนังสือของน้อง Look and Say อ้าวแล้วสังเกตดูนะคะว่า มันจะมีตัวเช็ค ถ้ามี 3 เช็คเนี่ย แบบเนี้ย 3 ขีดเนี่ย ใช้คำว่า always ถ้ามี 2 usually ถ้ามี 1 sometimes ถ้าเป็นเครื่องหมายกากบาทใช้คำว่า never หรือว่าไม่เคย เราก็จะแต่งประโยคอย่างคำนี้น่ะ เราจะใช้อะไรคะ มี 3 ก็ใช้คำว่า always เห็นไหมคะ ถ้ามี 1 ก็ใช้คำว่า sometimes ถ้าไม่มีก็ never เห็นไหมคะ ยกตัวอย่าง I always watch TV ทำไมถึง always watch TV เพราะมี3อะไรคะ3ขีด3เช็ค ต่อไปค่ะ ข้อที่2มาฝึกพูดพร้อมกันนะ I sometimes brush his hair ไป ต่อไปค่ะ I never go to school โอ้ ไม่เคยไปโรงเรียนเลย แสดงว่ายังไม่ได้ไปโรงเรียนยังอายุน้อยอยู่นะคะ ต่อไป สองขีด สองขีดค่ะ Usually ค่ะลูก I usually have a shower ต่อไปค่ะ Eat breakfast รับประทานอาหารเช้า โอ้ มีสามขีดเลย always นะคะ I always eat breakfast ต่อไป never ค่ะ มีคำว่า his ดังนั้นต้องเป็น his เป็น he นะคะ He's never tidy his room ต่อไปค่ะ play tennis มีหนึ่งเช็ค หนึ่งเช็คก็คือ sometimes นั่นเอง I sometimes play tennis เห็นไหมคะ สุดท้ายค่ะ ช่วยกันพูดหน่อย ช่วยกันพูดที่บ้านด้วยนะ เด็กๆ write letter write แปลว่าเขียน letter แปลว่าจดหมาย มีสองขีด สองขีดก็แปลว่า usually ค่ะ I usually write letters ฝึกบ่อยๆนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะต้องฝึกเน้นย้ำซ้ำทวนบ่อยๆ เราจะได้จำได้ และที่สำคัญเราต้องหมั่นท่องคำศัพท์ด้วยนะคะ เราจะได้มีความรู้ แล้วก็จะติดตัวเราไปตลอดเลย ถ้าเราจำคำศัพท์ได้นะคะ เด็กๆก็ได้ฝึก Look and say ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นกิจกรรมฝึกแต่งประโยคนะคะ ก็ให้น้องๆฝึกแต่งประโยคในสมุดนะคะ ซึ่งครูได้เขียนไว้แล้วนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 5 ประโยคนะคะ ประโยคที่ 1 ฉันไปโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ สม่ำเสมอ เราใช้คำว่าอะไรนะ จำได้หรือเปล่า ย้อนกลับไปดูนะคะ แต่งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ต่อไป เธอไปห้องสมุดบ่อยๆ เธอไปห้องสมุดบ่อยๆ บ่อยๆ นะคะ คำอะไรเอ่ย ที่แปลว่าบ่อยๆ ต่อไปข้อที่3ค่ะ ฉันไปสวนสัตว์บ่อย ฉันไปสวนสัตว์บ่อย ต่อไปค่ะ เธอไปโลตัสเป็นบางครั้ง เธอไปโลตัสเป็นบางครั้ง บางครั้งใช้คำอะไรนะ สุดท้ายค่ะ ข้อที่ 5 ฉันไม่เคยไปประเทศจีนเลย ฉันไม่เคยไปประเทศจีนเลยนะคะ น้องๆฝึกแต่งประโยคลงในสมุดของน้องๆนะคะ นี่ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ frequency ซึ่งน้องๆได้เรียนรู้อยู่ 6 คำนะคะ ซึ่งแต่ละคำก็มีความหมายความถี่แตกต่างกันไป สำหรับวันนี้คิดว่าเรื่อง frequency น้องๆคงพอจะเข้าใจนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ